เพื่อนๆ Facebook ด้านไลน์นะครับ เพื่อนๆเราซ่อมพัดลมทุกท่านเลยนะครับก็ เอ่อ วันนี้มาดูคอ ของฮาตาลีนะครับ ที่มันหดได้ยืดได้ครับ ครับมันไม่อยู่ครับผม นะครับ ทำไงก็ไม่อยู่ครับ ส่วนมากหาซื้อยากแล้วก็แพงนะครับ ไม่คุ้ม สาเหตุที่มัน หักหรือว่ามันหลุดนะส่วนหนึ่งเป็นที่ตรงนี้ครับเนี่ยมันหลวม ครับ ถ้าตรงนี้แน่นมันก็จะทำให้มันล็อกอยู่ได้นะ นี่ครับอยู่อยู่ พอเราปล่อยเสร็จมันก็หลุดเลยครับ เพราะว่า ตรงนี้ครับมันหลวมครับผม ทีนี้เราลองมาหาวิธีแก้ไขดูว่าเราจะทำให้มันแน่นหรืออยู่นิ่งๆได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับครับ ก็ พอเราขีดเป็นร่องเสร็จอย่างนี้เนาะเราจะใช้กาวตาช้างโดยใช้ เชือกดิบที่เขามัดกล่อง แล้วก็ตัดไม้พอดีอย่างนี้นะ นี่ ตามร่องนี้นะ เดี๋ยวถ้ามันไม่เป็นร่องดีเราก็ใช้วิธีการ หัวแรงนะครับทำให้เป็นร่องก่อน ทำไมต้องใช้เชือกดิบเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเชือกที่เหนียวนะครับ แล้วก็แข็งแรงนะครับ มันจะไม่ขาดง่าย แล้วก็เวลามันโดนกาวร้อนไปนะครับ มันจะแข็งตัวโป๊กเลยนะครับ แข็งแข็งแรงมาก ก็ มีวิธีนี้ครับที่ใช้ได้ผลนะครับ หลายๆเครื่องที่ทำมา เอาจะเป็นร่องนี้เนาะ ขูดขูดขูดพวกเศษเทนี่ออกก่อน ไม่ต้องลงทุนอะไรมากครับ กาวร้อนยี่สิบบาทพอ ถ้าไม่มีเชือกก็เอาเชือกอะไรก็ได้นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็เชือกวางไปในร่อง ร่องนี้นะ พอดีนะครับ พอดีร่อง แบบนี้เนาะ แล้วหยอดกาวอย่าให้มันเลอะเลอะออกข้างนอกนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นรอย หยอดหยอดหยอดลงบนเชือกนะ เดี๋ยวมันก็จะไหลไปเองมัน ปล่อยไว้สักสองสามสองนาทีสามนาทีก็ พอนะครับ แค่นี้ ไม่ไม่ถึงแล้วก็ ใช้ กาวหยอดลงไป เข้ากันทุกจุด นี่ครับ ลองมีดขูดดูก็ได้ครับนี่ มันจะแข็งโป๊กเลยนี่ครับ มันจะแข็งเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับนี่ นี่ครับ แข็งมาก ครับทีนี้มันก็จะไม่อ้าออกแล้วครับนี่เวลาเราดันมันก็อยู่เลย นี่ครับ ทำให้รอบเลยก็ได้ครับทำให้รอบนี่ครับตรงนี้ฝั่งนี้ด้วยนะครับ มันก็จะแน่นกว่าเดิมเนาะ ก็ไม่มีเทคนิคอะไรมากครับก็เป็นวิธีวิธีการเฉยๆครับแต่ใครมีวิธีดีกว่านี้ก็ เอาไปทำได้ครับผมไม่ว่ากันแต่นี้ผมทำแบบนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ใช้งานได้ปกติ เอาไปขายได้เลยนะครับเพราะว่า หลายคน มันล็อกไม่อยู่นะครับล็อกไม่อยู่เสร็จแล้ว ก็พัดลมก็สูงอยู่ตลอดเวลาเนาะมันก็ใช้งานลำบาก เสร็จแล้วครับผม ใส่น้อยเดียวครับไม่เปลืองด้วย เราซื้อกาวมายี่สิบบาทเนี่ยก็ น่าจะใช้ได้เยอะอยู่ครับถือว่าเยอะเลยแหละ นี่ครับมันจะแข็งโป๊กเลยต้อง เอาตัดออกก่อนที่มันที่มันเกินมาเนาะ โอ้ยังกระตัดไม้ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผมนี่ ก็วิธีนี้โอเคครับได้ผลแน่นอนก็ มันจะล็อกอยู่เลยครับ ถ้ามันแตกมันอะไรก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ครับมันก็เหมือนลวดลายครับเราก็ใช้มันจะลวดลายนะ ครับ ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับผม นี่ครับ ครับผม โอเคเนาะ เดี๋ยวดูครับ ปกติมันจะล็อกมาอยู่เนาะมันจะเลยปุ๊บๆไปเลยครับนี่ นะครับโอเคนะครับสำหรับเทคนิคนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ใช้เชือกใช้หัวแรงนะครับไล่ขอบๆก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ เอาเชือกไนล่อนดิบนะครับเป็นไนล่อนที่ นี่ครับ ก็ใส่กาวตาช้างหรือกาวร้อนนะครับ มันก็จะแข็ง ครับแข็งโป๊กเลยนะครับ เหมือนเนื้อเดียวกันเลยครับผม ก็ถือว่า มันล็อก ล็อกตายไปเลยครับผมไม่ต้องให้มันขาดเลยตรงนี้เนาะ นี่ครับก็ประมาณนี้เนาะนี่ครับ เวลากดมันก็ขึ้นปุ๊บปุ๊บนี่ครับง่ายๆเลย นี่ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำฝากเพื่อนอีกเหมือนเดิมสำหรับเพื่อนที่กดติดตามช่องเกษตรอีสานและวิธีการซ่อมพัดลมหาเงินกับพัดลมนะครับ ก็วิธีนี้ก็ได้ผลนะครับเอามาซ่อมแล้วก็เอาไปขายได้หรือ แนะนำลูกค้าว่าทำงี้ได้ไหมโอเคไหมถ้าได้ก็ทำให้เลยนะครับเพราะว่าขานี้แพงนะครับสองร้อยน่าจะเอาไม่อยู่ทั้งคอด้วยนะครับก็ประมาณนั้นเนาะถ้าทำแบบนี้ใช้งบแค่ ไม่ถึงสิบบาทนะครับ ก็ประมาณนี้โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ลาไปแล้วสวัสดีครับ